ตัวนี้คือ Soyo M2 Plus เป็นคอมจิ๋วตัวใหม่ที่อัปเกรดจากรุ่นเดิมมาเยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง รูปร่างหน้าตาตัวกล่องนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน โมเดลของเขา M2 Plus RAM 16 GB ROM 512 GB เปิดกล่องออกมา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Quick Start Guide มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ นี่ดูรายละเอียดของเขานะ ให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็คือเขาจะรองรับหลายอุปกรณ์ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่นะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ตัวนี้นะครับ Soyo M2 Plus ดูสิ ดูพอร์ตอย่างเยอะเลยทุกคน มี RJ45 หรือว่าช่องเสียบสายแลนด้วย อันนี้เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะ อันนี้จะเป็น VESA Basket ใส่ประมาณแบบนี้แล้วก็เอาไปติดที่หลังจอคอมหรือว่าจอทีวีนะ แล้วก็จะมีในส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ที่เขาให้มาก็จะรูปทรงแบบนี้นะทุกคน จะเป็นหัวแบน ในส่วนของการจ่ายไฟก็ประมาณนี้ จะมีน็อตให้เรา 4 ตัว เอามาใช้กับ VESA Basket ตัวนี้ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้ มาดูที่ตัวคอม Soyo M2 Plus มาดู Dimension ก่อนนะ ด้านยาว 12.5 ด้านกว้าง 11.2 เซน หนาประมาณ 5.1 เซน ถามว่าหนาไหม ความหนาจะหนากว่ารุ่นเดิมไปเกือบเท่านึง แต่สเปคข้างในนี่ก็แรงกว่าเกือบเท่านึงเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องจะมีอะไรบ้าง ที่ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ soyo นี่นะครับ ด้านหน้าจะมีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 USB 3.2 ปุ่มปิดเปิดเครื่อง แล้วก็ช่องเคลียร์ซีมอสมาดูที่ด้านข้างนะครับ ที่ด้านข้างก็จะมีช่องใส่เมม ตัวนี้สามารถใส่เมมได้สูงสุด2เทราไบต์ แล้วก็ช่องระบายอากาศ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องระบายอากาศเหมือนกัน เราก็จะมี Safety Lock Hole ก็คือหลุมที่ใส่ตัวล็อกกันเครื่องหาย แล้วมาดูที่ด้านหลังนะครับ ก็จะมี USB 2.0 1 ตัว แล้วก็ USB 3.2 อีก 3 ตัว รวมกันเป็น 4 แล้วนะ มีพอร์ตแลนนะครับ หรือว่าช่อง RJ45 มี Display Port แล้วก็ HDMI Port อันนี้ก็หมายความว่าเราสามารถต่อออกจอคอมได้ 2 จอพร้อมกันนะ แล้วก็ช่องเสียบอะแดปเตอร์ มาดูที่ด้านล่าง อันนี้จะเป็นช่องใส่ VESA Basket แล้วก็จะมียางกันลื่น 4 จุด เดี๋ยวมาลองแกะดูนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาข้างในนี่เป็นแบบนี้เลยนะ ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SSD ขนาด 2.5 นิ้ว อันนี้จะเป็นแรมนะครับ แรมใส่มาแบบตัวเดียวเลยนะ เราไม่สามารถใส่เพิ่มได้นะครับ แรม 16 GB DDR4 bus 2666 เขาจะมีช่องให้เราอัพ SSD อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ขนาด M.2 2280 คงจะแกะมากกว่านี้ไม่ได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะประกอบได้หรือเปล่า <laughs> ก็แกะดูคร่าวๆเป็นน้ำจิ้ม ประกอบคืนก่อน แต่สำหรับผมความจุ 512 กิก ถ้าเราใช้งานพื้นฐานทั่วไปนี่จริงๆเพียงพอแล้วนะ สำหรับใครที่ไม่อยากแกะเป็นห่วงเรื่องประกันนะครับ ผมแนะนำว่าทางร้านเขาจะมีให้เราเลือกตัวเครื่องปกติ แล้วก็มีอัพฮาร์ดดิสก์น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ 443 กรัม ก็ 4 ขีดกว่า เดี๋ยวมาทดสอบลองเปิดเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาจอมาต่อก่อน ตอนนี้ผมต่อออกจอคอมเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเรามีคีย์บอร์ดบลูทูธแล้วก็เมาส์ไร้สายแบบนี้ทำให้โต๊ะคอมดูโล่งเลยนะทุกคน ดูดิ ดูไม่เกะกะเลยนะครับ อันนี้นะที่ผมเชื่อมต่อก็จะมีเสียบอะแดปเตอร์พอร์ต HDMI เชื่อมต่อกับจอคอม แล้วก็จะมี USB dongle สำหรับของตัวเมาส์นะ ถ้าเรามีเมาส์บลูทูธอันนี้ก็ดีเลยนะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียช่อง USB ไปนะครับสำหรับช่อง USB ต่างๆเนี่ย ผมมองว่าเขาก็มีมาให้เพียงพอกับการใช้งาน ตอนนี้เสียงเงียบมาก เงียบเหมือนกับไม่ได้เปิดเลยอะ่ะ คือเอาง่ายๆเลยนะ ไม่มีเสียงรบกวนนะทุกคน อันนี้คอมทำงานอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เสียงเงียบมากทุกคน ดูดิ แล้วก็เวลาที่เราวางดูไม่เกะกะด้วย อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน มาดูในส่วนของโปรเซสเซอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น Intel Gen 12 N100 4 Core 4 Thread RAM 16 GB ความจุของตัวเครื่อง 512 GB ตัวนี้ Windows 11 Pro นะครับ เป็น Windows ที่มากับตัวเครื่อง แล้วก็เป็น Windows 64 บิต สเปคนี้เพียงพอกับการใช้งาน Office ดูหนัง ฟังเพลง โซเชียล เรียนออนไลน์ อันนี้เรียกว่าสบายนะครับ ในส่วนของเรื่องลำโพง เราต้องหาลำโพงมาต่อเพิ่มนะครับ เพราะว่าที่ตัวเครื่องไม่มีลำโพงมาให้นะ เราสามารถหาลำโพงมาต่อเพิ่มได้ พอเอามาวางไว้ข้างจอคอมมันก็ดูสวยเหมือนกันนะ นี่เป็นไง เวลามีคอมตัวเล็กๆแบบนี้นะ วางอุปกรณ์อะไรมันก็ดูไม่เกะกะนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบการใช้งานกันว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ความละเอียด 8K กันบ้างนะครับ ผมเช็คก่อนนะ สามารถดูที่ความละเอียดสูงสุด 4K 2160p 60 frame rate ดูนะครับ ไหลลื่นนะทุกคน ลองดูแบบเต็มจอนะ เป็นยังไงบ้าง อย่างคมเลยทุกคน เดี๋ยวลองดูอีกสักหนึ่งคลิปนะ อันนี้บ้าง ได้ 4K เหมือนกันนะ โอเค โอ้โห อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราเอามาดูหนังฟังเพลงโซเชียลนี่เรียกว่าสบาย ลองมาดูที่เฟซ การใช้งานก็ไหลลื่น มาที่ TikTok กันบ้าง ดูนะ ก็เรียกว่าสบายๆนะครับ ดูสิ เดี๋ยวผมลองแยกหน้าจอดูนะ เดี๋ยวผมทดสอบแบบนี้เลยนะทุกคน ดูดิ เปิดสีหน้าจอแบบนี้เลยนะ ให้ทำงานพร้อมกันนะครับ เห็นไหม ดู TikTok บ้าง แล้วก็นี่ YouTube นี่เปิดความละเอียด 4K เลยนะ แล้วก็ถ้าจะให้สะใจนะ เราสามารถต่อจอคอมได้ 2 จอ ก็สามารถทำงานได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบลองเล่น ROV ผ่าน LP Player ให้ดูนะ อันนี้จะเป็นการจำลอง Android เดี๋ยวผมปรับค่าตามนี้เลยนะ การแสดงผลสูง การตั้งค่าสนามรบก็ตามนี้เลยนะ ในส่วนของการทดสอบลองเล่นผมขอเป็น 3v3 นะครับ มาทดสอบลองดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ถนัดเลยนะ
ตอกตะปูย้ำลงไป
ก็ได้อยู่นะ ดูดิ เฮ้ย ตื่นเต้น จากที่ลองมานี่ถ้าจะเอามาเล่นก็เล่นได้อยู่นะ frame rate ก็ 50 ไปปลายๆนะครับ แล้วก็เวลาเข้า fight หนักๆก็ 30 กว่า แต่ก็คงต้องฝึกให้ถนัดนะครับ <laughs> อันนี้ผมทดสอบให้นะ ก็เลยอาจจะยังไม่ถนัดสักเท่าไหร่
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง An enemy has been defeated. ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
เฮ้ยเกมพลิก เกมพลิกทุกคน เกมพลิก เฮ้ย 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 ชนะได้อยู่ โอ้โห ถ้าเราเอามาเล่น Android อ่ะ ก็เล่นได้อยู่นะ ถ้าแบบว่าปรับไม่ต้องสูงเยอะนะครับ ก็เล่นได้ อันนี้ผมก็ทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับเครื่องรุ่นนี้ Soyo M2 Plus